สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Birdeyeview ค่ะ วันนี้จะมากันในหัวข้อที่ว่ารักแบบไหนที่คุณมองหาอยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะใจเจาะความรู้สึกเจาะความนึกคิดของคุณกันนะคะว่าเฮ้ยรักแบบไหนนะที่คุณกำลังมองหาอยู่และกองไพ่มีกันไม่เยอะเลยค่ะ มีให้เลือกกันทั้งหมดสี่กองกันแบบง่ายๆเลย ถ้ากองไหนโดดเด่นมามากที่สุดก็เลือกฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ แนะนำว่าเวลาเลือกกองไพ่ไม่ต้องนึกถึงใครก็นึกถึงแค่ตัวเราเนี่ยแหละ แล้วก็กวาดตามองทุกกองค่ะ กองไหนรู้สึกว่าหุ มันดึงดูดเรามากที่สุดเลยค่ะพี่นก อ่ะเลือกฟังกองนั้นก็ได้เลย งั้นเราไปลุยกันเลยค่ะ กับกองไพ่ทั้งสี่กองในวันนี้ไปเลือกกันเลย
มากันแล้วกับกองไพ่ทั้งสี่กองนะหนึ่งสองสามสี่ เห็นกองไหนเป็นพิเศษไหมคะ เลือกฟังคำทำนายกันได้เลยไปเลยกันเลยค่ะ
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กองที่หนึ่งนะคะ รักแบบไหนอะที่คุณกำลังมองหานะคะ เรามาดูความรักที่เกิดขึ้นในอดีต หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักของคุณในอดีตดีกว่า เพราะว่านกก็อยากรู้อะเนาะว่ามันมีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่สอนคุณหรือเป็นสิ่งที่คุณแบบเรียนรู้มาในอดีต มันมีความทรงจำบางอย่างค่ะที่เคยเกิดขึ้นในอดีตของคุณ หรือว่าคุณเคยแบบ บางคนยังยังนึกถึงภาพเก่าๆ หรือนึกถึงเรื่องเก่าๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าๆ อยู่เลยอะ หูคุณเคยแบบเสียใจมาหนักมากๆ หรือเคยเฮิร์ตมาหนักมากๆ เพราะใครบางคนค่ะ คือเอาจริงๆนกรู้สึกว่ามันคือแผลในใจคุณเลยค่ะ คุณอาจจะไปล่วงรู้ความจริงบางอย่าง หรือไปล่วงรู้แบบอะไรบางอย่างที่มันเป็นความลับ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบโหยมันไม่ได้จริงๆเว้ยเฮ้ย ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่ารักแบบไหนที่คุณกำลังมองหาอยู่ ความรักแบบไหน รูปแบบความรักหรือความสัมพันธ์ยังไงที่คุณกำลังมองหาอยู่ <sighs> ใบแรกก็เลิศแล้วอ่ะ คุณได้สิบเหรียญ คุณคงอยากได้ความรักที่เหมือนบ้านค่ะ เหมือนความเป็นบ้าน เหมือนความสบายใจ รักที่เป็น safe zone ในชีวิตของคุณ บางคนเนี่ย คนคนนี้เขาต้องเยียวยาความเปราะบางในชีวิตคุณได้ เขาต้องไม่ใช่คนที่แบบดูแลคุณได้ในเรื่องงาน เงิน ความมั่นคงในชีวิต เท่านั้น เขาต้องเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากพอ ที่จะดูแลทั้งสุขและทุกข์ในชีวิตคุณได้ คุณต้องการคนที่ดูแลแผลใจของคุณค่ะ คุณนกว่าลึกๆคุณยังมีปมกับกับอดีต หรือคุณยังมีแผลบางอย่างกับอดีตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะหรือรักแบบที่คุณต้องการน่ะจะต้องไม่เป็นรักที่เขาพยายามที่จะครอบครองคุณมากจนเกินไปแต่ต้องเป็นความรักที่เขาอยากดูแลคุณนกว่า feeling หรือบรรยากาศที่คุณอยากได้รับในความรักครั้งต่อไปของคุณหรือรักที่จะเป็นรักที่คุณอยากให้ประสบความสำเร็จอะมันคือความเป็นบ้าน ความเป็นครอบครัว ความสบายใจ ความที่ความรักนี้มันอาจจะไม่ต้องแบบฉันรักเธอมาก รักจนแบบหายใจไม่ออก หรือว่าแสดงออกแบบตอนแรกดูแบบ approach คุณแบบรักคุณคลั่งรักคุณสุดๆ แต่สุดท้ายเราก็พังลงเหมือนรักที่เคยผ่านๆมาในชีวิตคุณนะคะ คุณอยากได้รักที่ดูเรียบง่าย เรียบง่ายเลยค่ะ ไม่ต้องแบบโอ้โหแบบไม่ต้องดูอะไรเวอร์วังมากมาย แต่ต้องเป็นรักที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกว่ามันสบายใจนกว่าคุณมองหาความสบายใจในเรื่องของความรัก มองหาคนที่คุณนึกภาพตัวเองว่าอยู่กับเขาแล้ว คุณไม่ต้องมานั่งกังวลว่าไปไหนวะ <laughs> อยู่กับใคร ทำอะไร หรืออะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณต้องการรักที่เป็น safe zone เป็นความสบายใจให้กับคุณในชีวิตได้ คุณไม่ได้อยากได้ความรักที่แบบ โอ้โห เขาจะต้องแบบเปย์คุณหลงไหลคลั่งรักคุณขั้นสุดอะไรเงี้ย นกว่าคุณผ่านจุดจุดนั้นมาละ สุดท้ายแล้วคนที่คลั่งรักคุณสุดๆ ก็อาจจะเป็นคนที่ทำร้ายคุณได้มากที่สุดก็ได้เหมือนกัน นกว่าคุณผ่าน stage ของการที่แบบปากนะบอกว่ารักมาก ฉันรักเธอมาก สุดท้ายจับโป๊ะได้เป็นหลายพันอย่างในชีวิต คือคุณแบบเลยตรงนั้นมาแล้วค่ะ แล้วก็พ้นความรู้สึกตรงนั้นมาแล้วนกว่าคุณเริ่มมองหาคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณเป็นตัวเอง อยู่ด้วยแล้วคุณสบายใจ อยู่ด้วยแล้วคุณไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนอะไร แล้วก็อยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกว่าเขาดูแลแผลใจได้ ดูแลคุณได้ในเวลาที่คุณแบบ ฉันเหนื่อยมากเลยอะ ฉันท้อมากเลย ฉันขอไหล่เธอได้ไหม ฉันขอแบบซบเธอหน่อยได้ไหม ไม่ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมานั่งสอนนั่งพูดอะไรกับคุณมากมาย แค่อยู่ข้างๆคุณในเวลาที่คุณท้อ อยู่กับคุณในเวลาที่คุณรู้สึกว่าแบบชีวิตมันอะไรวะเนี่ย มันเหมือนแบบโลกถล่มดินทลายงานเยอะโคตร คนในงานไม่น่ารัก อะไรอย่างเงี้ย คุณแค่อยากได้คนที่เป็นบ้านของคุณค่ะ หรือคนที่เป็น safe zone ในชีวิตคุณเท่านั้นเอง มันคือความรักที่คุณมองหาแล้วก็เป็นความรักที่คุณอยากให้อยู่กับคุณไปตลอด กองที่สอง ในอดีตคุณเจออะไรมาคะในเรื่องความรัก คุณ คุณ คุณใช้เวลา เอ่อ ค่อนข้างเยอะกว่าคุณจะ move on ได้ คุณคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้น คุณหาวิธีในการ move on ค่ะ หาวิธีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ให้เพื่อนช่วยตบดึงสติ <laughs> ตบกะโหลกดึงสติ ด่าก็แล้วให้ดึงสติคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณพยายามหาทุกอย่างค่ะในการที่คุณจะ move on เอ่อ คุณเป็นคนรักใครแล้วรักแบบไม่มีเงื่อนไขจริงๆอะ หมายถึงคุณให้คนนี้ได้หมด คุณรักคนคนหนึ่งแบบที่คุณไม่ไม่มี question ไม่มีคำถาม แล้วก็เวลาคุณรักใครสักคนหนึ่งคุณให้หมดจริงๆ แบบ เต็มที่อะ แบบมีทั้งใจ ใจคุณมีร้อยอะ คุณควักให้เลยอะ ทั้งร้อยอะ แล้วก็นกว่าคุณเป็นคนที่ คุณไม่ นกว่าคุณไม่ใช่คนคาดหวัง ว่าเขาจะต้องเป็นอย่างงู้น เขาจะต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ความรักที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย มันไม่ต้องคาดหวังหรอกค่ะ มันพับบิกเลยว่ามันแย่ <laughs> ใช้คำนี้คือนกว่าคุณไม่ใช่คนที่คาดหวังกับความรักขนาดนั้น หมายถึงว่าฉันคาดหวังว่าเขาจะต้องดูแลฉันได้ เขาคาดหวังว่าอะไร คุณ คุณเติมชีวิตคุณได้เต็มอยู่แล้ว คุณเต็มที่กับการมีความรัก คุณทุ่มเทกับการมีความรัก คุณไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แต่ว่าขนาดคุณไม่คาดหวังอ่ะ คุณยังเสียใจเลยอ่ะ นี่มาดูกันนะคะว่าความรักแบบไหน ที่คุณมองหา อุ้ย ความรักแบบไหนที่คุณมองหาคะ มันต้องไม่ใช่รักแบบเด็กน้อยละ มันจะต้องไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆหรอกค่ะ มันเป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่ คุณไม่ชอบความรักที่อยู่ไหน ทำอะไร ทำกับใคร กินอะไร อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่แล้วอะ คุณมองหาความรักที่ เออ แบบตื่นแล้วนะ วันนี้ไปทำงาน ตอนเย็นเดี๋ยวโทรคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย คือคุณอยากได้ความรักที่มันเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ความรักที่คุยกันรู้เรื่อง คุณ คือคุณคงเจอมาเยอะอะในเรื่องความรักอะ นกบอกตรงๆนะว่าคุณแบบ สิ่งที่คุณมองหาในเรื่องความรักคือ คนที่ให้อิสระกับคุณได้ คือนกว่าคุณมีเพนในเรื่องความรักเยอะมากๆ คุณรักใครแบบ unconditional มาก่อน แบบรักเขาโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะ จนวันหนึ่งพอคุณกลับมารักตัวเองแล้วอะ คุณไม่อยากรักใครมากกว่าที่คุณรักตัวเองอีกแล้ว ไม่ ไม่รู้ว่าแบบ คือนกรู้สึกถึง energy เนี้ย นกรู้สึกถึงบรรยากาศแบบเนี้ย นกรู้สึกถึงความรู้สึกที่ว่า คุณอยากได้คนที่เข้ากับเพื่อนคุณได้ คุณอยากได้คนที่ ที่ สู้กับสถานการณ์ เวลาทะเลาะกันก็คุยกันตรงๆอะ เธอเป็นอะไร โอเคอะไร ไม่โอเคอะไร พูดกันเลย ตรงไปตรงมา เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องซับซ้อน ไม่ต้องมานั่งเดา งอนอะไรอ่ะ โกรธอะไรอ่ะ คุณก็ คุณก็ เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนในแบบนั้น คนที่แบบ ไม่กล้าพูด ไม่ ไม่บอกเขาเสียใจนะ หรือรู้สึกยังไง คุณก็เก็บ เพราะว่ากลัวว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกไม่ดี แต่คุณเปลี่ยนไปแล้วค่ะ คุณอยากได้ความชัดเจน คุณแค่อยากได้คำพูดที่มันไม่ต้องมานั่งเดาว่าแบบ สรุปเธอเป็นอะไร เธอโกรธอะไร อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ได้อยากเป็นนักสืบในความสัมพันธ์นะ คุณอยากเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วแบบโอเคเรารักกันใช่ป่ะ เราคบกันนะ เพราะฉะนั้นแบบมีอะไรเราต้องคุยกันได้ แล้วนกว่าความรักของคุณมันจะต้องเป็นความรักที่ นก ถ้าให้นกนิยามคุณ คุณอยากได้ความรักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขละกัน สุขก็อยู่กับคุณ ทุกข์ก็อยู่กับคุณ เพราะถ้าคุณทุกข์หรือคุณสุขคุณก็จะอยู่กับเขา คุณไม่ได้อยากได้ความรักที่แบบหูทุกอย่างมันจะต้องสุขไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกข์สุดๆคุณเจอมาแล้วค่ะ รักแบบที่รักใครคนนึงแบบไม่คาดหวังเลยว่าเขาจะเป็นยังไงสรุปแย่กว่าที่ไม่คาดหวังไว้อีกนะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ นกว่ามันแอบมีความปลงกับเรื่องความรักประมาณหนึ่ง เอา เอาแค่ให้ เอาแค่ให้รักกันแบบผู้ใหญ่ ไม่ต้องมานั่งดูแลอะไรฉันมาก ฉันดูแลตัวเองได้ เอาแค่เป็นความสบายใจในชีวิต เธอดูแลชีวิตตัวเองได้นะ ฉันไม่ต้องมานั่งเปย์เธอนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยที่คุณมองหาในเรื่องความรักนะคะ แล้วก็นกรู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้อยากได้ความน่าเบื่อในเรื่องความรักด้วย หมายถึงถ้าคุณเจอคู่คุณ คุณก็อยากให้มันมีอะไรใหม่ๆทำร่วมกัน เช่นแบบ เอ่อ ไม่อยากไปสถานที่เดิมๆ ไม่อยากให้มันจำเจ อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากได้อะไรที่มันทำให้ถ้ามีความรักอะ ขอใช้คำนี้แล้วกัน สิ่งที่คุณมองหาในเรื่องความรักนะ ถ้ามีความรักมันควรจะ มันควรจะดีอะ มันควรจะแบบทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอะ เออ ไม่ใช่ว่าพอมีความรักแล้วคุณจะต้องไปนั่งดูแลเขาไปอะไรอย่างเงี้ย เขาควรดูแลตัวชีวิตตัวเองได้ เพราะคุณดูแลชีวิตตัวเองได้แล้วนะคะ น่าจะเป็นรักแบบนี้ที่แบบ เออ คุณมองหา ไป กองที่สาม เลิศเลิศ คุณเจออะไรมาคะในอดีต โอ้ คุณ อืม คุณเจอความรักที่การให้และได้รับในความสัมพันธ์ไม่เท่าเทียมกัน บางคนไปรักกับคนที่มีความต่างกับคุณสูงมาก ไลฟ์สไตล์ mindset ทัศนคติ ความต่างกับคุณขั้นสุด ความรักนี้เป็นความรักที่ก่อนหน้านี้นะ คุณน่าเจอความรักที่มันตัดกันยากมากค่ะ กว่าจะตัดกันได้ โห โคตรยากเลย แบบใช้เวลานานมากกว่าจะแบบโอเค จบแล้วนะ นี่คือจบแล้วใช่ไหม จบแล้วจริงๆใช่ไหม อ่ะ สรุปยังไม่จบกลับมาอีก จบแล้วใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือคุณมักเจอรักแบบเนี้ย เลิกกันแล้วใช่ไหม อ้าว ยังไม่เลิกกลับมาง้อกันคบกันใหม่ ไม่รอดอีก อะไรนี่คือเราเลิกกันแล้วใช่ไหม อ้าว ยังไม่เลิกอีก อะไรอย่างเงี้ย นกว่าความรักในชีวิตคุณมันแบบ มัน มัน มันเหมือนแบบ ใช้คำว่าอะไรดี เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ตายอีกแล้วอะ เดี๋ยวฉันก็เกิดใหม่อีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เป็นความรักที่แบบ เอ่อ ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณโดนกดลงน้ำ แล้วพอคุณแบบใกล้จะตายแล้วนะ ปั๊มหายใจคุณขึ้นมาใหม่ <laughs> อ่ะ มาดูกันค่ะ ความรักที่คุณมองหาค่ะ คุณมองหาความรักแบบไหน อ้าว โอ๊ย จริงเหรอ คุณไม่รู้ค่ะ เราว่าคุณไม่รู้แล้วว่าคุณมองหาความรักแบบไหน คุณเองก็ตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกัน ว่าคุณมองหาความรักแบบไหน คุณ คุณเจอมาทุกรูปแบบแล้วกับ กับทุกความรักในชีวิตคุณ บอกแล้วว่าคุณเหมือนคนที่แบบโดนจับให้กดน้ำแล้วก็ปั๊มหัวใจมันขึ้นมา แล้วมาสู้ใหม่ ทุกครั้งที่สู้ใหม่ มันเป็นเกมใหม่ มันเป็นเรื่องใหม่ มันแบบ คือมันอาจจะเจอกับคนเดิมๆเนี่ยแหละ แต่ทุกครั้งที่ปั๊มชีวิตคุณขึ้นมาใหม่ คุณต้องมาสู้อีกแล้ว คุณไม่รู้แล้วค่ะ ตอนนี้คุณมองหาคนแบบไหนในเรื่องความรัก มันแบงค์มากในหัวคุณมันแบบ บางคนเนี่ย คนที่มาเลือกไพ่กองเนี้ย ทัศนคติหรือว่า mindset ของคุณในเรื่องความรักมัน มัน negative ไปละ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ ถ้ามีความรักมันต้องทุกข์แน่เลย ถ้ามีความรักมัน มัน มันจะต้องเสียใจแน่เลย ถ้ามีความรักมันจะต้องไม่ใช่ ไม่ใช่ของฉันน่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะ บางคนคุณกลัวการที่จะมีความรักไปแล้ว หรือบางคนเวลาคุณไปชอบใครไปสนใจไปรู้สึกกับใครอย่างเงี้ยค่ะ บางคนคุณเป็นสาย love bomb คุณกลายเป็น love bomb ไปแล้ว เช่นสมมติว่าคุณชอบคนเนี้ย แล้วพอเขาเริ่มชอบคุณกลับ คุณกลัวจะเสียใจออกมาเลย อ่ะ อาจจะตีไปแบบนั้น หรืออีกกรณีหนึ่งมีคนมาชอบคุณ คุณก็อาจจะ negative เลยก็ได้ว่าแบบ มันจะต้องไม่ work แน่เลยว่ะ มันจะต้องเป็นคนแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น งั้นเอาเป็นว่า แล้วนกจะถามยังไงดีเนี่ย <laughs> โอ้ คำตอบของคุณ คุณยังไม่รู้เลย <laughs> เออ งั้นเอาแบบนี้ค่ะ รักแบบไหนที่คุณควรได้รับ อืม อืม จริงๆแล้วนกว่าคุณต้องการการดูแลมากๆเลยอะ คุณ คุณ คุณต้องการคนที่สม่ำเสมอ ดูแลเอาใจใส่ เขาไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่คลีนขนาดนั้นค่ะ หมายถึงว่าจะกินเหล้า จะเที่ยวกลางคืน จะแฮงเอาท์ จะ จะใช้ชีวิตอะไรที่มันเกรย์ๆหรืออะไรเงี้ย คุณโอเคหมด นกว่าคุณอยู่ได้ แต่ว่าประเด็นคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญคือความสม่ำเสมอ ความไม่ลงความคาดหวังกับคุณ และก็ความที่ไม่ให้ความคาดหวังกับคุณด้วย ไม่ใช่ว่าหล่อเลี้ยงคุณด้วยความคาดหวัง ว่าเรายังไม่พร้อม รออีกหน่อย รออะไร ไม่พร้อมคือไม่พร้อมค่ะ ไม่ต้องมาให้ความหวัง จะมีประโยคความหวังเพื่อ นะคะ คือนึกว่าคุณน่าจะมีความรู้สึกว่าแบบ คุณมองหาความรักที่ เอ่อ เขาไม่ เขาไม่ใจร้ายกับคุณอะ เขาพร้อมดูแล คุณคุณต้องการความรักมากๆเลยค่ะ ถ้าถามนกนะ นกว่าคุณต้องการความรักมากๆเลย คุณต้องการความรักแบบ unconditional love อะ การรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขอะ เพราะไม่รู้เลยว่าคุณจะพร้อมเมื่อไหร่กับการที่จะ จะเปิดใจกับความรักอีกครั้ง แต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอยู่ตรงเนี้ย เธอพร้อมที่จะรักเราเมื่อไหร่ ก็ค่อยรักเรากลับมา นกว่าคุณจะแพ้นะ คนแบบเนี้ย เออแบบ แพ้ความดีอะ ไม่ใช่ความตื้อนะ แต่เป็นแบบความพยายามหรือว่าความดีในการเข้าหาคุณ การอยากจะดูแลคุณแล้วนกว่าคุณ deserve หมายถึงว่าคุณคู่ควรกับการที่จะได้เจอคนแบบนั้นนะ คนที่พยายามเพื่อจะมีคุณในชีวิต คนที่รักคุณแบบที่คุณแบบไม่มีเงื่อนไขอะ เออ อ่ะ ไปกันต่อกองที่สี่นะ อ่า คือเจออะไรมาในเรื่องความรักคะ อืม คุณน่าจะไปเจอความสัมพันธ์ที่มันตัดยากมากๆเลยค่ะ เหมือนคุณอยากลืมคนนี้ แต่ลืมเท่าไหร่ก็ลืมไม่ได้ ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ได้ move เท่าไหร่ก็ move ไม่ได้ ความคุณเจอ soulmate connection แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็น soulmate ในเวอร์ชันไหน karmic หรือเปล่า past life หรือเปล่า หรือว่าเจอคนที่แบบมันมี connection ทางความรักที่มันสูงมากๆ คือ ตัดไม่ได้อะ เขาวนเวียนอยู่ในความรู้สึกคุณอะ มันไม่ได้เป็นความวนเวียนแบบสุขด้วยนะ มันเป็นวนเวียนแบบเป็นพันธนาการอะ ทุกข์ แล้วก็ นกว่าคุณ คุณ คุณเองก็พยายามนะคะ ที่จะ move on หรือพยายามที่จะเปิดโอกาสให้การมีคนใหม่ๆในชีวิต แต่ว่า แต่ว่า connection เนี้ยหรือ bond ในความสัมพันธ์เนี้ยมันหนามากๆอะ แล้วคุณมองหาความรักแบบไหนคะ เอ่อ คนรักของคุณเขาจะต้องเป็นคนที่ดูแลชีวิตตัวเองได้ และดูแลคุณได้ด้วย ความรักที่คุณมองหาอะค่ะ จะต้องเป็นความรักที่เขาดูพยายามในการมีคุณในชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็จะต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย <laughs> Oh my gosh <laughs> อย่าเลือกกันเยอะนะ กองนี้ มันจะวุ่นวายนะ คือในมุมนกนกว่าคุณมอง บางคนคุณมองหาความรักแบบคนเก่าคุณ มองหาคนนิสัยแบบคนเก่าคุณ มองหาความสัมพันธ์ที่เหมือนกับคนเก่าคุณ บางคนบางคน แต่ว่านกว่า key point ของความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอยากได้คนที่หนึ่ง เขาดูแลชีวิตตัวเองได้ สอง เขาดูแลคุณได้ สาม เขาทำตัวให้คุณอยากดูแล strong มากไป คุณก็ไม่ชอบ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันจะต้องไม่ได้ดูแบบ คือคนที่จะดึงดูดคุณได้เนี่ย โปรไฟล์ หน้าที่การงาน ความมั่นคงในชีวิตเขา มันก็ต้องดีอะ เออ เขาจะต้องเป็นคนที่มีความอดทนประมาณหนึ่ง เพราะว่าหลายๆครั้งคุณไม่ใช่คนที่ หลายๆครั้งคุณก็ตรงอะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเขาไม่สตรองในการแบบรับมือกับคำพูดของคุณได้ <laughs> ก็อาจจะอยู่ได้ยาก คุณไม่ชอบคนที่รักคุณมากจนทำให้คุณหายใจไม่ออก ไม่ ไม่ได้ต้องการความรักที่อยู่กับคุณตลอดเวลาค่ะ ไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลา อาจจะเป็น long distance ก็ได้ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่นานๆทีเจอกันก็ได้ เขาจะต้องเป็นคนที่ เอ่อ ที่สดใส ยิ้มเก่ง อัธยาศัยดี หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเวลาใครอยู่ด้วยก็จะรู้สึกถึงแบบ ทำไมคนนี้ดูสดใสจังเลย ทำไมคนนี้ดูน่ารักจังเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ใครเหรอคะ <laughs> เจอหรือยัง <laughs> เจอหรือยัง คอมเมนต์บอกหน่อย เจอ เจอหรือยังคะ เออ รักแบบไหนคะที่คุณมองหา อืม บอกแล้วว่า key point ของคนคนนี้นะ จะต้องไม่บังคับคุณ จะต้องไม่อยากเปลี่ยนคุณน่ะ อย่างเช่นมาบอกว่าทำไมคุณไม่ทำอันนั้น ทำไมไม่ทำอันนี้ ทำไมเรา โอ้โห คุณดีดตัวเองออกมาเลย คุณไม่ชอบ อืม คือนกว่าคุณค่อนข้างมีสเปคที่ เอ่อ หรือ หรือการมองหาความรักเนี่ย เอ่อ <laughs> มันค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ คือโอเคทุกคนต้องมี standard ความรักของตัวเองทั้งนั้นค่ะ แต่ว่าสุดท้ายนกว่าแบบ อันนี้มันอาจจะยากไปนิดที่จะเจอในคนเดียวกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณอยากเอางี้นะ ถ้าสมมุติคุณอยากได้คนที่ดูมีเสน่ห์ แต่ก็โฟกัสแค่คุณ <laughs> มันจะยังไงเอ่ย ถ้าเขามีเสน่ห์เขาก็ต้องมีโอกาส แล้วถ้าเขามีโอกาสเขาก็จะมี choice เข้ามาในชีวิตเรื่อยๆ ถ้าเขาโฟกัสแค่คุณ มันจะโฟกัสได้รอดแบบตลอดรอดฝั่งนานสักเท่าไหร่คะ เออ จริงไหม มันก็เป็น question นะ อ่า แต่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> โอ๊ย ใคร เอางี้ เราห้ามสปอยกอง อันนี้คือกฎเลยนะ ห้ามสปอยกอง เพราะเดี๋ยวจะมีเพื่อนมา slow down ดูข้างล่างนะคะ ก็เป็นไปได้อย่าสปอยกองนะ เดี๋ยวเพื่อนเสียใจนะคะ เดี๋ยวเขาจะรู้ก่อนว่ากองไหนมันได้ข้อความอะไร ก็สามารถเขียนไว้ไว้ได้ว่าแบบ เอ้ย รู้สึกยังไงกับการได้ฟังคำทำนายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ขอไม่พิมพ์กองนะ เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนๆเราแบบว่า เดี๋ยวเขามาอ่านแล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรู้แล้วว่าว่ากองนี้มันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ฉันก็อยากได้กองนี้นะสิ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ โอเค จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เจอกันทุกจันทร์พุธเสาร์วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย